วันนี้เราจะมาทำความสะอาดเบาะโซฟากันนะคะ ลูกค้าเป็นคราบสกปรกนะคะ เห็นไหมคะ คราบเลอะๆสีหมองๆเลยนะคะ นี่อีกนะคะ คราบเต็มเลยนะคะ คราบสกปรกเลอะๆนี้เต็มเลยนะคะ ลูกค้า เราจะใช้นะคะ สเปรย์ทำความสะอาด กระเป๋ารองเท้าโซฟาได้หมดเลยนะคะ ลูกค้า เราจะใช้ฉีดไปเลยนะคะ เห็นไหมคะ คราบที่คนนั่ง มันจะเลอะ เราจะใช้ฉีดอย่างนี้นะคะ ลูกค้า ฉีดทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่ง แล้วเราก็สปานะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราจะมาให้ดูผลงานกันนะคะว่าคราบสกปรกสีหมองๆพวกนี้ทำความสะอาดเสร็จแล้ว จะสวยขึ้นไหมสะอาดขึ้นไหมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลงานกันอีกรอบค่ะ เรามาดูผลงานกันนะคะ หลังจากที่สปาเบาะโซฟานะคะ ลูกค้า คราบสกปรกที่คนนั่งนะคะ เลอะจากการใช้งานนะคะ คราบสกปรกฝังลึกคราบเลอะๆหลุดออกไปหมดแล้วนะคะ ฉีดสเปรย์ทำความสะอาดกระเป๋าและรองเท้าได้นะคะ ทำความสะอาดเบาะโซฟา ฉีดทิ้งไว้ประมาณ สามถึงห้า นาที หลังจากนั้นเราก็สปาออกนะคะ สีแจ่มขึ้นคราบสกปรกหลุดออกไปหมดเลยนะคะ นี่คือผลงานที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆ ของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่ไม่พลาดผลงานของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ